พญาพิงคอัฆคินทร์นาคราช เป็นพญานาคที่อยู่ในตระกูลกัณหาโคตมะ มีพระวรกายสีดำนิล คือดำสนิททั้งองค์ มักจะปรากฏพระองค์ในเขตปกครองบริเวณแม่น้ำปิง ช่วงเหนือจังหวัดตากขึ้นไป โดยเฉพาะในช่วงเมืองเชียงใหม่ลงมา มเหสีของท่านนั้นอยู่ในตระกูลฉัพพยาปุตตะ มีพระวรกายสีเงินยวงทั้งองค์ ท่านพำนักอยู่ที่นครพิงค์เชียงใหม่ ท่ามกลางบรรยากาศอันแสนสงบสุข ภายใต้แม่น้ำปิงอันแสนงาม มีเทพพญานาคสีดำกับราชินีพญานาคสีขาว ทอดกายยาว ร่างพญานาคนั้นใหญ่โตมาก ทั้งสองดูแลอาณาบริเวณแห่งนั้น เพื่อรักษาสมดุลให้กับสรรพสัตว์และมนุษย์ และยังคอยปกป้องและรักษาพระพุทธศาสนาตลอดมา ในวันพระใหญ่ทั้งคู่จะจำแลงกายเป็นมนุษย์ ขึ้นมาฟังธรรม และนำพาเหล่าลูกหลานให้มาร่วมสร้างพระพุทธศาสนา หรือพุทธสถานต่างๆ สำหรับลูกหลานท่านที่มีจิตศรัทธาเปิดกว้างถึงท่าน ก็จะได้รับการประทานพรและเชื่อมบารมีจากท่าน ทุกครั้งที่สร้างบุญให้สวดมนต์และแผ่บุญระลึกถึงท่านทุกครั้ง ก่อนที่จะอธิษฐานขอพรจากท่าน ซึ่งจะทำให้พรนั้นสำเร็จไวขึ้น การขอพรบูชาท่าน ให้จุดธูปเจ็ดดอก ดอกบัวหนึ่งดอก เทียนสองเล่ม แล้วกำหนดจิตเป็นแก้วสีใส แล้วคุณจะได้รับสัมผัสพลังพิเศษที่มาเติมเต็มบารมี ค่ะ อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยานยินดีที่ได้ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้กับลูกค้าทุกท่าน หากใครชื่นชอบคลิปของอาจารย์ ฝากกดติดตาม กดหัวใจ และกดแชร์คลิปให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ